รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรสมายสไตล์กองทุน รายการเพื่อเกษตรกรไทย 100%ในทุกๆวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเช้ากับผมใหญ่ศิระแพทย์รัตน์ครับผมทางช่องไทยรัฐทีวี 32 ครับ และวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ และที่นี่นะครับก็มีการทำเกษตรกรรมแบบผสมผสานนะครับและเขาก็มีชื่อเสียงระดับโลกในหลาย ๆ ด้านครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับกลุ่มเกษตรกรนะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับ การเข้าไปฟื้นฟู แล้วก็ส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ ได้เข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับพี่น้องเกษตรกรครับในช่วงรอบรั้วกฟกครับ
กองทุนฟื้นฟูร่วมกับธกส.เคาะแนวทางปรับโครงสร้างหนี้ เปลี่ยนบุคคลค้ำได้ ดีเดย์ 8 พฤษภาคม เริ่มทำสัญญา เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ที่ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ประชุมหารือร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เกี่ยวกับขั้นตอนแนวทางการปฏิบัติตามโครงการปรับโครงสร้างหนี้เกษตรกรสมาชิกกฟก.สถาบันเจ้าหนี้ธนาคารของรัฐ 4 แห่ง โดยผู้ร่วมหารือประกอบด้วย คณะกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร โดยนางรัชดาพรแก้วสนิท ประธานกรรมการบริหาร นายสำเริงปานชาติ นายยศวัฒน์ชัยวัฒนสิริกุล นายสรายุทธยิ้มยวน รองประธานกรรมการบริหารทั้ง 3 ท่าน ในส่วนสำนักงานกองทุนฟื้นฟู นายสกายพิมพ์บึง เลขาธิการสำนักงานกฟก.ได้มอบหมายให้นายสมยศพิลานคำ รองเลขาธิการ นายวงศ์วริศวงจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้ โดยมีฝ่ายตัวแทนจากธกส.และผู้แทนจากองค์กรเกษตรกรเข้าร่วมรับฟังและหารือร่วมกัน ภายหลังจากการหารือได้มีการประชุม conference แจ้งให้สำนักงานสาขาจังหวัดทั่วประเทศได้รับทราบถึงแนวทางปฏิบัติร่วมกัน ผลจากการหารือได้ข้อสรุปดังนี้ ขั้นตอนการจัดส่งเอกสารให้ธกส.ให้สาขาจังหวัดส่งแบบปคน. 1 2 และแบบผค 1/4 ให้ธกส.ตรวจสอบในเบื้องต้น ซึ่งในแบบดังกล่าวนั้น เกษตรกรจะต้องมีรายได้คงเหลือมากพอที่จะสามารถชำระหนี้ได้ เพื่อให้ธกส.ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง และนำไปสู่การนัดหมายเกษตรกร เพื่อทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ กรณีที่เอกสารยังไม่ถูกต้อง ให้ส่งสาขาเพื่อดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้อง เรื่องหลักประกัน กรณีที่เป็นบุคคลค้ำสามารถใช้บุคคลค้ำประกันเดิมได้ แต่กรณีที่คนค้ำเดิมไม่ยินยอม สามารถเปลี่ยนบุคคลค้ำใหม่แทนได้ แต่ต้องเป็นสมาชิกลูกค้าธกส.ด้วย และคนหนึ่งสามารถประกันได้ไม่เกิน 2 คน ส่วนกรณีที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ค้ำสัญญาเดียวไม่ต้องประเมินราคาใหม่ เพียงให้ขยายระยะเวลาการจดจำนองค้ำประกันออกไป ให้เป็นไปตามสัญญาปคน.หากหลักทรัพย์ค้ำและมีบุคคลค้ำประกันร่วมด้วย ให้ประเมินราคาหลักทรัพย์ใหม่ ถ้าคุ้มมูลหนี้สามารถตัดผู้ค้ำออกไปได้ ในกรณีที่เป็นหนี้โครงการของรัฐที่ไม่ใช่การกู้ยืมเงินจากธกส.นั้น ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ โดยทั้งสองหน่วยงานธกส.และกฟก.จะร่วมมือกันในการสร้างความเข้าใจกับสมาชิกที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจน กรณีที่ติดปัญหาหรือมีประเด็นเกิดขึ้นในทางปฏิบัติ จะเร่งหารือผู้ร่วมการหาทางออกในการช่วยเหลือสมาชิกต่อไป
แล้วเราจะมาอัปเดตข่าวจากกองทุนฟื้นฟูให้กับคุณผู้ชมแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์ครับและในช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยกับตัวแทนของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้บริหารของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรในด้านการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องเกษตรกรรวมถึงการพัฒนาส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรกันครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านสำเริงปานชาติครับรองประธานกรรมการบริหารคนที่2ครับที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับท่านสำเริงครับผม
ครับครับสวัสดีครับท่าน
อยากจะให้ท่านพูดถึงการเข้ามาดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้เราฟังหน่อยครับ
ในฐานะที่เป็นฝ่ายนโยบายนะครับในฐานะที่เป็นกรรมการบริหารซึ่งได้รับมอบหมายจากผู้แทนเกษตรกรทั้ง 20 ท่านเนี่ยให้มาทำหน้าที่ในฐานะที่กรรมการบริหารเนี่ยก็หน้าที่หลักๆของเราคือต้องไปดูระเบียบนะครับไปดูกฎหมายนะครับดูประกาศหลักเกณฑ์ว่ามันเอื้อประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรกับองค์กรเราอย่างไรกับพนักงานเราอย่างไรทั้งหมดเราจะต้องควบคุมกันทั้งหมดนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
จะต้องสัมพันธ์กันทั้งหมดไม่ใช่ว่าดูเฉพาะองค์กรและไม่ดูแลพนักงานอันนี้ก็ไม่ใช่ครับ
อืม ครับ
แต่ก็ สิ่งสำคัญก็คือหน่วยงานของทางราชการที่ ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ทางรัฐบาลเองเนี่ยให้ความสำคัญกับองค์กรเรามากน้อยแค่ไหนนี่ครับนี่คือประเด็นนะครับ
อืม
ซึ่ง
อืม
กรรมการบริหารเนี่ยมีโจทย์ที่จะต้องทำอีกมากมายเยอะแยะนะครับ
ด้านการส่งเสริมนะครับอาชีพเกษตรกรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับรวมถึงการแก้ไขปัญหาหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องการดูแลเรื่องการฟื้นฟูนะครับ
ครับ
อาชีพของพี่น้องเกษตรกร และก็ดูแลเรื่องการให้เงินยืมกับพี่น้องเกษตรกรเพื่อไปประกอบอาชีพ
อืม
อันนี้เป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ในประเด็นนี้เนี่ยครับเนื่องจากงบประมาณเรามีน้อยนะครับก็ไม่สามารถที่จะตอบสนองให้กับองค์กรเกษตรกรได้ทั่วถึงกันทั้งหมดนะครับ
อืม อืม
ในปี 66 เนี่ยเรามีงบประมาณจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่ตอบสนองกับองค์กรเกษตรกรที่ทำแผนโครงการมาได้ ฉะนั้นเราก็ได้รับแผนโครงการแล้วก็ให้สำนักงานเนี่ยโดยสำนักงานใหญ่นะครับ
อืม
แล้วก็สำนักงานสาขาเนี่ยได้มีการต่อคิวนะครับใครยื่นก่อนใครได้รับการพิจารณาก่อน
อืม ครับ
ก็เรานับคิว 1 2 3 4 5 ไปจนถึงสุดท้ายนะครับเมื่อได้งบประมาณมาเราก็จะอนุมัติตามแผนและกรอบที่เราวางไว้ครับ
อืม ก็ตามคิวที่พี่น้องเกษตรกรนะครับได้มา
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เขาเรียกว่าลงชื่อกันไว้
ใช่ครับ
นะครับผมแต่ว่าก็ถือว่ามีการแก้ไขนะครับเรื่องปัญหาของปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องเกษตรกรได้บางส่วนไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ
คือปัญหาหนี้สินเนี่ยเราเป็นในฐานะที่ผมเป็นกรรมการบริหารและเป็นกรรมการกองทุนและเป็นผู้แทนเกษตรกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเรื่องหนี้สินนี่เป็นเรื่องหัวใจสำคัญของกรรมการกองทุนทั้ง
อืม ครับ อืม อืม
20 ท่านครับผู้แทนทั้ง 20 ท่านเลยนะครับโดยเฉพาะกรรมการจากการหนี้ไปจากผู้แทนทั้ง
อืม ครับ
20 ท่าน 9 ท่านเนี่ยไปเป็นกรรมการจากการหนี้เรากับกรรมการบริหารเนี่ยทำงานเป็นหนึ่งเดียวกันตลอดครับไม่ได้แยกกันว่าท่านเป็นกรรมการบริหารต้องไปดูแลฟื้นฟูนะ
อืม ครับ อืม
กรรมการหนี้จะไปดูแลหนี้นะเราทำงานร่วมกันเป็นคณะทำงานร่วมกันส่วนเรื่องหนี้สินเนี่ยที่พี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนเนี่ยเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากรัฐบาลนะครับให้เงินเรามาจากการหนี้บางส่วนนะครับเงิน
อืม
1,500 ล้านในเที่ยวในปี
อืม
66 นะครับก็พอได้มาแก้ไขไปก่อนชั่วคราวแต่ทีนี้ หนี้สินที่พี่น้องเกษตรกรนำมาขึ้นทะเบียนไว้นี่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ
ครับ
500,000 กว่ารายนะครับ
อืมครับ
ตรงนี้เนี่ยในการแก้ไขปัญหาหนี้สินตรงนี้เนี่ยมันอยู่กับตัวเงินทีนี้ เงินหมุนเวียนกองทุนเราเป็นกองทุนหมุนเวียนซึ่งพี่น้องเกษตรกรได้รับการชำระหนี้ไปเสร็จเนี่ย
อืม ครับ
ทำสัญญากับกองทุนฟื้นฟูเสร็จแล้วเนี่ยพี่น้องจะต้องส่งเงินนั้น
คืนกลับมาใช้คืนกลับมาอาครับผม
คืนให้กองทุนฟื้นฟูแต่เงินส่วนนั้นน่ะส่งเฉพาะเงินต้น
อา
ตามระเบียบว่าด้วยการซื้อหนี้เนี่ยปี 63นี่ครับ
ครับ อือฮึ
เราไม่ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเสียดอกนะครับส่งคืนเฉพาะเงินต้นอย่างเดียวเท่านั้นครับ
อ๋อ ครับอืม
นั้นพี่น้องก็ได้โอกาสตรงนี้แล้วก็ตอนนี้พี่น้องได้ทยอยส่งเงินคืนให้กับกองทุนฟื้นฟูมาเป็นจำนวนมากครับเราก็มีสภาพคล่องตรงนี้แต่เนื่องจาก
อืม
เงินที่ส่งคืนไม่ว่าจะเป็นเงินฟื้นฟูที่พี่น้องยืมไปฟื้นฟูอาชีพ
ครับ
หรือเงินจัดการหนี้ต้องส่งเข้าบัญชีกองทุนฟื้นฟูนะครับเป็นเงินกลางของกองทุนฟื้นฟูทีนี้คณะกรรมการบริหารจะต้องไป
อืม
ดูว่าตรงไหนสำคัญกว่า
อืม
นะครับที่เราจะใช้เงินที่พี่น้องคืนมาให้ทั้งหมดจะกลับไปซื้อหนี้คืนไหมหรือจะไปให้ฟื้นฟูหรือจะมาบริหารสำนักงานเรามีแผนการทำงานเป็นองค์คณะครับกองทุนฟื้นฟูทำงานเป็นองค์คณะ
อืม ครับ อืม
ตั้งแต่บอร์ดใหญ่ก็มีมติเป็นองค์คณะหนี้ก็ประชุมเป็นองค์คณะบริหารก็เช่นเดียวกันเหมือนอนุกรรมการจังหวัดครับต้องเป็นมติเป็นองค์คณะเราไม่ใช่อำนาจเดียวครับฉะนั้น
อืม ครับ
กองทุนฟื้นฟูจะต่างกับหน่วยงานอื่นเขานะครับฉะนั้นเรื่องการดูแลเรื่องการจัดการหนี้เนี่ยถือว่าเป็นนโยบายหลักของผู้แทนเกษตรกรทั้งหมดรวมถึงกรรมการจัดการหนี้และกรรมการบริหารมีความเห็นร่วมกันว่าหลังจากจัดการหนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะฟื้นฟูอาชีพให้กับเกษตรกรหลังการจัดการหนี้
อืม ครับ ครับ อืมแหมวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่สำเราต้องบอกว่าพี่ใหญ่หรือว่าท่านสำเริงนะครับผมชื่อเดียวกับผมเลยนะครับผม <chuckles> ที่มาให้ข้อมูลกับเราดีๆในวันนี้นะครับแต่ว่าอยากให้ท่านสำเริงนะครับได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรหน่อยครับผม
ใช่ ฝากถึงพี่น้องทุกคนนะครับที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนซึ่งยังไม่ ไปทำพค1/4ยังไม่แสดงตนอะไรต่างๆกับ
อืม
สำนักงานสาขาก็ให้ที่ไปดำเนินการ
อืม
พี่น้องเกษตรกรทั้งหมดทั้งประเทศนะครับมั่นใจว่าผู้แทนเกษตรกรทุกคนรวมถึงตัวผมเองนะครับว่าเราพร้อมที่จะดูแลพี่น้องนะครับในภาพรวมทั้งประเทศ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นการยื่นแผนการพิจารณาแผนโครงการการขึ้นทะเบียนหนี้การอุทธรณ์นะครับพิจารณาอุทธรณ์ถ้าไม่เข้าหลักเกณฑ์เราก็จะช่วยดำเนินการให้ไม่ว่าจะประสานสถาบันเจ้าหนี้หรือว่าหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อให้อุทธรณ์ผ่านนะครับแล้วกฎระเบียบต่างๆคณะกรรมการจัดการหนี้ที่เกี่ยวข้องหรือกรรมการบริหารที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็ไปออกหลักเกณฑ์ออกประกาศเพื่อให้มันทันสมัยทันปัจจุบันเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดในฐานะที่ท่านเนี่ยมาอยู่กับองค์กรและองค์กรเนี่ยมาขึ้นทะเบียนกับกองทุนฟื้นฟูเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูก็ฝากถึงพี่น้อง
อืม ทันสถานการณ์
เกษตรกรทุกกลุ่มทุกองค์กรทั้ง 50,000 กว่าองค์กรนะครับว่า ผู้แทนทุกคนที่ท่านเลือกมาทำงานอย่างเต็มที่แล้วครับนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านสำเริงมากๆเลยนะครับที่เสียสละนะครับมาช่วยพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะตอนนี้ผมอยู่กับพี่วันชัยชำนาญเทครับหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาบุรีรัมย์ครับสวัสดีครับพี่วันชัยครับ
ครับสวัสดีครับผม
พี่วันชัยครับ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเข้าไปดูแลพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดบุรีรัมย์ยังไงบ้างครับ
สำนักงานกองทุนสาขาจังหวัดบุรีรัมย์นั้น มีจำนวนองค์กรที่ขอขึ้นทะเบียนกับเราเนี่ยจำนวน
ครับ
1,394 องค์กร
อืม
มีสมาชิกอยู่ที่ 1,348 รายนะครับ
อืม
มีการขึ้นทะเบียนหนี้แล้วก็มีการชำระหนี้แทนพี่น้องเกษตรกรตามภารกิจกองทุนฟื้นฟูนะครับโดยที่เราเข้าไปดูแลพี่น้องเกษตรกรในภารกิจหลักของกองทุนฟื้นฟูก็คือ
ครับ อืม
ส่งเสริมการฟื้นฟูอาชีพนะครับแล้วก็ด้านอีกภารกิจหนึ่งก็คือการจัดการหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
อืม โอ้ต้องบอกว่าเป็นอันนี้เป็นปัญหาสำคัญเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขใช่ไหมครับ
ครับผม ใน2ภารกิจเนี่ยนะครับภารกิจด้านการฟื้นฟูอาชีพเนี่ยเราได้มีการสนับสนุนงบประมาณให้กับพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดบุรีรัมย์เราอยู่ที่147 โครงการเป็นเม็ดเงินทั้งเงินอุดหนุนและเงินกู้ยืมเนี่ย26 ล้านบาทเศษแล้วนะครับในส่วนของการฟื้นฟูอาชีพนะครับในส่วนของการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นวันนี้เราซื้อหนี้ให้พี่น้อง
อืม
สมาชิกกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดบุรีรัมย์ของเราอยู่ที่618 รายในปีงบประมาณ66นี้เนี่ยนะครับเดือนเมษายนนี้จะเป็นเดือนที่เราจะชำระหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้งหมด8สหกรณ์ในส่วนสาขาจังหวัดที่ทำหน้าที่เจรจากับสถาบันเจ้าหนี้ที่อยู่ในพื้นที่
ครับ
เราเตรียมงบประมาณไว้ อยู่ที่60 ล้านบาทเศษนะครับพี่น้องเกษตรกรที่จะได้รับการช่วยเหลืออยู่ที่119
อืม
รายนะครับในการที่จะ
ครับผม
ชำระหนี้สินให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับถือว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็เชื่อว่าทุกสาขาทั่วประเทศก็คงจะเป็นเหมือนกันว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกรเป็นหนี้จำนวนมากนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็อยากจะให้กองทุนฟื้นฟูเข้าไป ดูแลแก้ไขปัญหาหนี้สินซึ่งเราก็จะทำตามคู่มือที่คณะกรรมการบอร์ดใหญ่หรือกรรมการบริหารท่านกำหนดนโยบายลงมาว่าเราจะแบ่งออกเป็นหนี้ปกติหนี้ผิดนัดชำระหนี้ดำเนินคดีหนี้พิพากษาหนี้บังคับขายทอดตลาดกระบวนการแบ่งประเภทหนี้แยกประเภทหนี้เนี่ยนะครับเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้อง
อืม อืม
โดยเฉพาะ หนี้เร่งด่วนเช่นถูกขายทอดตลาด
ครับ อืม
เราก็จะต้องทำการขอชะลอขอบรรเทาทุกข์กับสถาบันเจ้าหนี้นะครับ
อืม
ในส่วนที่เรา ขอเจรจากับสถาบันเจ้าหนี้ในพื้นที่เช่นสหกรณ์การเกษตรเนี่ยนะครับเราก็ ขอชำระหนี้แทนให้กับพี่น้องในส่วนของการส่งเสริม
อา
อาชีพให้กับพี่น้อง
ครับ
เมื่อพี่น้องเสนอขอจัดตั้งกลุ่มแล้วสิทธิ์ของพี่น้องก็สามารถที่จะเสนอแผนและโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนต่อกองทุนฟื้นฟูได้ฉะนั้นสำนักงานเองนะครับเราก็จะลงพบปะพี่น้องในเรื่องของการสร้างความเข้าใจลงไปชี้แจงการเสนอแผนเสนอกู้ยืมจะทำอย่างไรมีอัตราดอกเบี้ยหรือไม่อะไรอย่างนี้เราลงไปชี้แจงให้กับ
อืม
กลุ่มพี่น้องเกษตรกรเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจในกระบวนการฟื้นฟูอาชีพ
อา ครับผม
อันนี้นี่คือการดูแลพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดที่เราทำอยู่ทุกวันนะครับอีกอันหนึ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของ
อืม ครับ
สี่แบงก์รัฐที่มติครม.มีมติให้
อืม ครับ
พี่น้องเกษตรกรปรับโครงสร้างหนี้สี่แบงก์รัฐนะครับจังหวัดบุรีรัมย์เราเองมีพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับสิทธินี้
อา ครับผม
774 รายนะครับเราก็มีมติกันว่าภายในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับเราจะติดตามพี่น้องเกษตรกรทั้ง
อืม ครับผม
774 รายให้ครบแล้วก็
ครับ
รีบดำเนินการ
อืม
ส่งเอกสารให้ทางธกส.เพื่อที่จะไปเตรียมสัญญาปรับโครงสร้างตามมติครม.4
อืม
แบงก์รัฐเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้คือการดูแลพี่น้องเกษตรกร
อืม
ที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูที่เข้ามารับบริการจากสำนักงานสาขาจังหวัดครับผม
ครับ อา ครับผมก็ต้องบอกว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรนะครับเห็นกองทุนฟื้นฟูนะครับเข้าไปหามีบัตรของเรานะครับเข้าไปแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเราไม่ใช่ไปทวงหนี้นะแต่เราจะไปเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาให้กับท่านนะครับผมไม่ต้องกลัว
ครับ ครับ ไป ใช่ ครับถือว่าไปช่วยเหลือพี่น้องนะครับใน
เออ
เรื่องของความเดือดร้อนที่พี่น้องเป็นอยู่บางทีอาจจะเป็นหนี้แล้วบางคนอายก็มีนะครับ
ครับ อืม อาครับผม
ไม่กล้าไปปรึกษาใครไม่กล้าไปถามใคร
เออ ครับ
วันนี้นะครับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูเนี่ยเราช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ประสบปัญหาเรื่องหนี้สิน
ครับ
หรือพี่น้องที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูไม่ได้ประสบปัญหาหนี้สินแต่อยากฟื้นฟูอาชีพนะครับ
อืม
ท่านสามารถที่จะมาปรึกษาหารือกับสำนักงานกองทุนสาขาจังหวัดบุรีรัมย์ได้นะครับ
ครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับหัวหน้าวันชัยมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ดีใจมากครับที่กองทุนฟื้นฟูมาซื้อหนี้ให้กับเกษตรกรนะครับ
ไม่นึกไม่ฝันว่ากองทุนนี้จะมาซื้อหนี้ให้กับ ตัวของกับผมนี่ครับเพราะนี่ผมครั้งแรกนี่ตั้ง4สัญญา แต่แรกๆก็ซื้อไปก่อน2สัญญาครับ นี่ก็ล็อตใหม่นี่กำลังจะซื้ออีก2สัญญาครับรู้สึกโล่งแล้วครับตอนนี้ครับ
ขอบคุณค่ะกองทุนฟื้นฟูที่มาช่วยเกษตรกรให้ บรรลุหนี้
และในช่วงหน้าพบกับกลุ่มพัฒนาและสร้างอาชีพบ้านปากคำครับกับการเข้าไปแก้ไขปัญหาและก็ดูแลนะครับพี่น้องเกษตรกรของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรกันครับ และตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับพี่นิยมตัวแทนกลุ่มพัฒนาและสร้างอาชีพบ้านประคำครับสวัสดีครับพี่นิยมครับ
สวัสดีครับ
อยากจะให้พี่นิยมนะครับพูดถึงที่มาที่ไปนะครับของกลุ่มของเราหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
กลุ่มพัฒนาสร้างอาชีพบ้านปักคำนะครับ
ครับ
เกิดจากการรวมกลุ่ม ของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของ
อืม
อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ครับ
ซึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรนะครับ เราได้มีการรวมกลุ่มคนเพื่อที่จะไปขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรเกษตรกรกับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับเริ่มต้นขององค์กรเราอยู่ที่สมาชิกประมาณสัก
อืม ครับ
80 กว่าราย 85 86 รายนะครับ
โอ้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับการเริ่มต้นนะครับ
ครับผมครับ ครับผมมีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการรวมกลุ่มคนเพื่อที่จะช่วยเหลือพึ่งพากันในการทำอาชีพเกษตรกร
อืม
พึ่งพาอาศัยกันนะครับเพราะเราทราบนะเรื่องของเจตนารมณ์วัตถุประสงค์หลักของกองทุนฟื้นฟูคือเรื่องของการจัดการหนี้และเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพ
ครับผม อา ครับผมอันนี้คือเรื่องสำคัญที่กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเขาได้เข้ามานะครับแก้ไขปัญหาให้กับเราใช่ไหมครับ
นะครับ ครับ ครับผมปัญหาที่เราประสบเกือบ 100% ของสมาชิกขององค์กรเกษตรกรเราคือเรื่องของปัญหาหนี้สิน
ครับ แปลว่าเป็นปัญหาที่ต้องได้รับความการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ แล้วเราก็มีความโชคดีในเรื่องของการที่
อืม
สมาชิกเรา
อืม
ได้รับการจัดการเรื่องหนี้นะครับส่วนหืนึ่งนะครับในตอนนั้นก็ประมาณ100นะครับเราก็ได้รับการจัดการหนี้ประมาณ30เกือบ40รายนะครับในพื้นที่ของอำเภอประคำของเราจังหวัดบุรีรัมย์
อ ม อืม อืม ครับ
จากการที่เราเก็บข้อมูลเบื้องต้นขององค์กรเกษตรกรนะครับเราพบว่าปัญหานอกจากปัญหาเรื่องของหนี้สินก็คือในเรื่องของ ที่ทำกินครับท่าน
อืมที่เรื่องที่ทำกิน
ครับผมคณะกรรมการในส่วนของกองทุนฟื้นฟูท่านก็ได้มีแนวคิดว่ามันมีพื้นที่ที่เป็นที่ว่างเปล่าของทางราชการ
อืม อืม
เป็นที่ของธนรักษ์
ครับ
ท่านก็บอกว่าให้ดำเนินการขอใช้ที่ตรงนี้เราก็ได้มีการเรียกประชุมพี่น้องเหล่านี้แหละ
อา ครับผม
แล้วก็มีมติร่วมกันบอกว่าเราจะขอใช้ที่เพื่อที่จะให้ พื้นที่ทำกินให้กับพี่น้องที่ไม่มีที่ทำกินไร้ที่ทำกินนะครับ
ทำให้มีประโยชน์ขึ้นมาจากที่ที่ไม่ได้ใช้อะไรนะครับผม
ครับ นั่นแหละ ครับ จากวันที่ 29 กันยา
ครับ
51 มาถึงวันที่ 12 ตุลาคม 2515 เรามีหนังสือจากกรมธนารักษ์
ครับ อืม
บอกว่าอนุญาตให้กลุ่มพัฒนาและสร้างอาชีพบ้านประคำเช่าที่ราชพัสดุ
อืม
ก็อยู่ในช่วงของการ พัฒนาในเบื้องต้น
ครับ
ในแปลงตรงนั้น
อืม
จากตุลา65 มาถึงตอนนี้ก็ประมาณไม่กี่เดือนเองแล้วก็ได้จัดสรรคนในระดับหนึ่งแต่ว่าก็อยู่ในช่วงของการที่จะพัฒนาพื้นที่
แล้วแบบนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มของเรามีความมั่นใจนะครับกับการเข้ามาช่วยเหลือของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมากขึ้นไหมครับตอนนี้
พี่น้องเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของเรา
ครับ อืม
ก็จะมีรายชื่อในเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือนะครับ
อืม
ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 22 มีนา 2515 ตอนนี้ก็มีพี่น้องเราส่วนหนึ่งนะครับที่ได้รับการชำระหนี้สินในสถาบันการเงินนะครับ
ครับ ครับครับผม อืม ครับอืม
ไม่ว่าจะเป็นธนาคารเพื่อการเกษตรก็ดีไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินที่เป็นสหกรณ์เพื่อการเกษตรก็ดี
อืม ครับ แบบนี้ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ได้รับการแก้ไขปัญหาหนี้สินแบบนี้ก็ทำให้มีเขาเรียกว่ามีกำลังใจในการทำอาชีพเกษตรกรรมของตนเองให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับผมพี่นิยมครับผมอยากจะให้พี่นิยมมาพาผมไปดูหน่อยครับว่าในกลุ่มของเรานะครับมีการทำอาชีพเกษตรกรรมอะไรบ้างครับพี่นิยม
ครับ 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 ได้ครับ
อ่ะงั้นเราไป
เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยครับ
เลยครับผมไป
โอเคครับผม
พี่นิยมครับที่นี่นะครับเราทำการเกษตรกรรมอะไรบ้างครับผม
ทำกิจกรรมทางการเกษตรที่หลากหลายนะครับไม่ได้พึ่งพาพิงอยู่กับไอ้เรื่องของกิจกรรมทางการเกษตรอย่างเดียว
ครับผม ครับ
นะตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพืชผัก
อ๋อนี่มะเขือนี่เห็นอยู่มะเขือ
นะครับแล้วก็ปลูก มะเขือเปราะมะเขือเปราะนะครับ
นี่มีพริกด้วยผมเห็นพริกอยู่นะฮะ
ใช่ครับพริกอันนี้เป็นพวกคะน้าอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศ
มะเขือเทศอ๋อ
อันนี้ก็ ใกล้จะถึงวัยที่จะต้องโละ
ครับ ขนาดใกล้โละแล้วนะครับโอ้แต่ก็ยังผลผลิตก็ยังดีอยู่เลยนะ
ครับผมครับผมก็นั่นแหละ นอกจากกิจกรรมที่ ปลูกก็คือทั้งผักทั้งนั้นมันก็จะมีในส่วนของบ่อปลานะครับเป็นปลาของธรรมชาติที่มัน
ครับ ผสมผสานเลย
ผสมผสานหลากหลายนะครับมัน
มีทั้งพืชนะครับมีทั้งสัตว์แบบนี้นะที่เห็นมีหมูก็มี
ครับ ตรงนั้นจะเป็นหมูป่านะหมูป่าตรงนั้นเป็นหมูป่านะครับ
ครับ ครับแล้วนี่ต้นอะไรครับพี่นิยมครับ
ผักชีลาวนะครับ
อ๋อผักชีลาว
เห็นว่าโทรมๆอย่างนี้นะครับตรงนี้มันจะมีเมล็ดของมัน
อืม
เพื่อที่จะนำเมล็ดพันธุ์ของเขาเหล่านี้นะ
ครับ
ไปขยายพันธุ์เพื่อที่จะปลูกครั้งต่อไปจะได้ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์
อ๋อ ก็คือเนี่ยคือเมล็ดพันธุ์ของเรานั่นแหละอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ เพราะเมล็ดพันธุ์ของเรานี่แหละครับ
ไม่ได้ปล่อยไว้แห้งๆแบบว่าทิ้งแบบนี้นะไม่ใช่ว่าทิ้งนะ
ครับผม ครับผมใช่
อันนี้คือเอาไว้ใช้นะครับผมนี่เรามีเผาถ่านนะครับผมก็เพื่อเป็นการประหยัดนะครับในเรื่องของการใช้แก๊สต่างๆด้วยนี่เราเผาถ่านใช้เองเลย
ครับ ครับผมใช่ใช่ใช่พอเองพอดีมันมีเศษไม้ซึ่งอยู่ในเรือกสวนในนาบางนี้น่ะ
ครับ อืม ครับ
มันเป็นไอ้วัสดุที่เหลือทิ้ง
อืม
แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้มันเป็นประโยชน์ใช่ในเรื่องของพลังงานในเรื่องของการมาหุงต้มเพื่อลดปัญหาไอ้เรื่องของค่าใช้จ่ายที่เรามีประจำวันนะครับ
เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับผม อืม ครับนี่ข้างหลังนี้นะครับก็เห็นเลยมีการเลี้ยงวัวด้วยใช่ไหมครับพี่นิยม
ครับผมไอ้ช่วงที่มันเป็นหน้านาก็จะเป็นแปลงนาข้าวเพราะหลังจากที่ว่างเว้นจากไอ้กิจกรรมนาปีนะครับในส่วนของครอบครัวเราก็มีในเรื่องของกิจกรรมทาง
ครับ ครับ
ปศุสัตว์ นะครับมีวัวปล่อยวัว
อืม อ่า
ไล่ทุ่งให้มันแทะเล็มไอ้เรื่องของ
ครับ หญ้าต่างๆนี่ก็คือนี่หลากหลายเลยนะครับผมพืชพันธุ์ที่เราปลูกไว้จริงๆนอกจากที่นี่เรายังมีที่อื่นอีกไหมครับ
ลูกข้าวหญ้าพวกนี้นะครับ ครับ พี่น้องเกษตรกรของเรา ในแต่ละพื้นที่ก็มีกิจกรรมทางการเกษตรประมาณนี้
อืม ครับ
อยู่กระจายอยู่ในทั่วพื้นที่ของพื้นที่เรา
อ๋อ ก็มีอยู่หลายที่หลายคนนะครับในกลุ่มของเรานะครับผม
ครับอะไรครับผม ครับผม
อยากให้พี่นิยมนะครับฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับกองทุนฟื้นฟูนะครับต้องทำยังไงบ้าง
ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรท่านซึ่งอยู่ในส่วนของภูมิภาคใดของประเทศก็แล้วแต่นะครับท่านสามารถที่จะรวมกลุ่มรวมคนนะครับอย่างน้อย50คนขออนุญาตการขึ้นทะเบียนองค์กรที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
อืม
ในแต่ละจังหวัด
ครับ
ซึ่งมีสาขากระจายอยู่ทั่วประเทศ
ทำง่ายๆแค่นี้เองนะครับแค่เข้าไปติดต่อนะครับที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับทุกจังหวัดเลยนะครับที่ใกล้ท่านเลยนะครับผม
ทั่วประเทศครับใช่ครับผม
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่นิยมนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ยินดีมากครับ
และนี่คือกลุ่มพัฒนาและสร้างอาชีพบ้านปะคำครับที่ได้รับการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะครับจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับทำให้กลุ่มเกษตรกรนะครับหลายท่านได้แก้ปัญหาหนี้สินจนได้ที่ทำกินกลับคืนมาทำให้เขานะครับมีกำลังใจที่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมของเขานะครับให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอย่าลืมนะครับถ้าเกษตรกรท่านใดนะครับอยากได้รับการสนับสนุนและแก้ปัญหาหนี้สินแบบนี้นะครับสามารถติดต่อได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยครับและวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับในวันอาทิตย์หน้านะครับเวลา 6 โมงเช้าเรามาพบกันอีกนะครับกับรายการเกษตรสมายสไตล์กองทุน รายการเพื่อเกษตรกรไทย 100% ทางช่องไทยรัฐทีวี 32 นั่นเองครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ผมและทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ